แล้วเนี่ยนะครับยังจะมีอีกข้อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นข้อสำคัญที่เขาใช้ในการพิจารณาด้วยก็คือว่าการพิจารณารับสมัครผู้เป็นสมาชิกเนี่ยให้คณะกรรมการก็คือให้เนติบัณฑิตยสภาเนี่ยนะครับคำนึงถึงความสมควรที่ผู้สมัครพึงจะได้รับเกียรติแห่งการเป็นสมาชิกเนติบัณฑิตยสภาด้วย ข้อนี้แหละครับที่เป็นดุลพินิจของกรรมการและก็เป็นดุลพินิจของเนติบัณฑิตยสภาที่พิจารณาแล้วเห็นว่าคนที่เคยมีประวัติอาชญากรและมีประวัติอาชญากรรมการทำผิดรับโทษจำคุกในคดีร้ายแรงเนี่ยนะครับ อาจจะไม่สมควรที่จะมาเป็นสมาชิกของเนติบัณฑิตยสภานี่คือข้อกฎหมายที่เขาพิจารณานะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องแรกนะครับในอดีตเคยมีอยู่หลายเรื่องแล้วครับที่คนที่เป็นนักโทษเด็ดขาดกระทำความผิดมาแล้วศาลพิพากษาจำคุกมาแล้วและไปเรียนกฎหมายและมันจะมาเป็นทนายความนะครับทนายความเคยปฏิเสธไปหลายรายแล้วครับสภาทนายความปฏิเสธหลายรายว่าเป็นการไม่เหมาะสมในการมาประกอบวิชาชีพเหล่านี้หลักคืออย่างนี้ฮะหลักก็คือว่า ระบบสากลเนี่ยนะครับมองเรื่องของการลบประวัติอาชญากรมากกว่า คนที่ทำผิดและศาลพิพากษาจำคุกและรับโทษมาแล้วจนพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยนะครับหลักมันอยู่ตรงนี้ฮะว่า เราจะให้ตราบาปว่าเขาเคยทำผิดและเป็นนักโทษเนี่ยติดตัวเขาไปตลอดชีวิตหรือไม่ก็ไม่ฮะเขาก็ให้วิธีการล้างมลทินอย่างนี้ออกไปก็คือว่าให้โอกาสในการปรับปรุงเพราะทฤษฎีการลงโทษสมัยใหม่เนี่ยเขามองว่าเราลงโทษไปเพื่อปรับปรุงแก้ไข ให้คนเป็นคนดีในสังคมและถ้าเขาเป็นคนดีได้ผ่านไปช่วงหนึ่งเนี่ยเขาก็ใช้โอกาสในการที่ไปประกอบอาชีพในการที่ไปทำงานนานานะครับแต่เหตุการณ์เนี้ยจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะประเทศไทยเนี่ย ประวัติอาชญากรเรามีอยู่เล่มเดียวฮะ
ยังไงครับอาจารย์
หมายความว่าคนที่ติดคุกมาแล้วและผ่านการ ลงโทษเรือนจำโดยคำพิพากษามาแล้วเนี่ยนะครับออกมาเนี่ยนะครับตราบาปเนี่ยก็ติดตัวไปตลอดชีวิตฮะไม่มีทางล้างออกฮะ และท้ายสุดเมื่อสังคมปฏิเสธสังคมต่อต้านไปเรื่อยๆไม่ให้เขาทำงานไม่ให้เขาไปทำงานไม่ให้เขาไปสมัครงานอะไรต่างๆนานาผลคืออะไรฮะเขาก็ตกงานกลับไปทำผิดอีก นี่แหละมันจะเป็นข้อเสียของการที่เราไม่ให้โอกาสคนถ้าเราให้โอกาสคนเขาสามารถที่จะทำงานได้นายจ้างก็ไม่รู้ว่าเขาทำผิดมาเนี่ยนะครับเพราะว่าเราลบประวัติให้เขาแล้วเนี่ยอันนี้คือการที่จะทำเป็นการฟื้นฟูแก้ไขผู้ทำผิดให้กลับคืนสู่สังคมอย่างแท้จริงในต่างประเทศเขาทำแต่ประเทศไทยยังมีข้อจำกัด เพราะเราไม่มีการลบประวัติพวกนี้ออกไปแต่การลบในต่างประเทศเขาไม่ได้ลบไปเลยนะฮะเขาลบประวัติเฉพาะคนที่พ้นโทษแล้วและไม่ทำผิดอีกและลบประวัติเพื่อไม่ให้เอกชนเพื่อไม่ให้นายจ้างเขารู้ แต่ประวัติที่เขาเป็นคนทำผิดเนี่ย ตำรวจและราชการจะต้องเก็บไว้เสมอฮะแต่เป็นการเก็บแบบเป็นความลับไม่ให้คนอื่นรู้ เพราะอะไรครับเพราะในที่สุดคนเนี้ยถ้าไปทำผิดอีก ราชการจะรู้ทันทีว่าไอ้คนนี้มีประวัติอาชญากร ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับทางเนนะครับที่จะบอกว่า เขายังไม่สามารถที่จะมาเป็น วิชาชีพทางกฎหมายแบบที่เป็นวิชาชีพแบบละเอียดอ่อนแบบนี้ได้แต่เขาไม่ได้ตัดสิทธิ์ หรือไม่ได้ตัดโอกาสในการไปทำงานหรือประกอบอาชีพอื่นๆนะครับคุณเสริมสามารถทำงานอาชีพอื่นๆได้สามารถประกอบวิชาชีพอะไรทั่วๆไปอื่นๆได้แต่ถ้าเป็นวิชาชีพกฎหมายแบบนี้นะครับที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนทางด้านมโนธรรมทางศีลธรรมต่างๆนานาเนี่ยก็เป็นดุลพินิจของเนที่เขาจะไม่รับและรวมทั้งเป็นดุลพินิจของทางสภาทนายความที่เขาจะไม่รับเหมือนกันแต่ผมอยากให้ดูเรื่องเวลาด้วย คนที่พ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะต้องดูเวลาด้วยไงฮะไม่ใช่หมายว่าพ้นโทษวันนี้เราสมัครสมาชิกขอเป็นทนายความต่อเลยถ้าผ่านไปสักช่วงหนึ่งเขาต้องพิสูจน์ตัวเองสักช่วงหนึ่งผมเชื่อว่าดุลพินิจพวกนี้มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้
แม้ว่าจะรู้ผลกันไปแล้วนะคะว่านายวรวีมะกูดีได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยต่ออีกสมัยหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่จบง่ายๆนะคะเพราะว่ามีการเตรียมฟ้องร้องกันค่ะเนื่องจากเห็นว่าการเลือกตั้งนั้นไม่โปร่งใสจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามจากแหล่งข่าวกล่าวว่าค่ะ
ค่ะ
รู้กันเสียทีหลังยืดเยื้อมาข้ามปีศึกชิงเก้าอี้นายกสมาคมฟุตบอลไทย ผลเลือกตั้งบังยีวรวีมะกูดีถล่มคู่แข่งบิ๊กกล้องวิรัชชาญพานิชขาดลอย 42-28 ทำสถิติเป็นนายกลูกหนังติดต่อกัน 4 สมัย แต่ที่น่าจับตาแม้จะรู้ผลชนะกันไปแล้วดูเหมือนว่าเกมนอกเวลายังไม่จบ เมื่อฝ่ายบิ๊กกล้อง ผู้ปราชัยตั้งท่าร้องศาลขอความเป็นธรรมว่าการเลือกตั้งไม่โปร่งใส อีกทั้ง3 ใน 5 กรรมการเลือกตั้งยังแถลงไม่รับรองผลศึกชิงนายกฟุตบอลจึงทำท่าเป็นหนังยาว แหล่งข่าวกล่าวว่าเหตุที่เกมจบไม่ลงเพราะอาจมีพลังการเมืองระหว่างคนแดนไกลกับผู้มากบารมีบุรีรัมย์แอบแฝงอยู่ก็เป็นได้
จะไปบอลโลกมันไม่ใช่เรื่องโจ๊กเพราะมันเป็นเรื่องจริงฟังแล้วไม่ต้องทำกลิ้งไทยจะไปช่วงชิงแชมป์บอลไทยต้องไปบอลโลกผมไม่ได้โกหกเพราะจิ้งจกมันทักคนเก่งออกมาเลยไม่ต้องกักทำให้โลกประจักษ์ไทยจะเป็น
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายที่เริ่มคึกคักค่ะ หลังจากที่คนแห่เตรียมชมบั้งไฟพญานาคในวันพรุ่งนี้ค่ะ